อ้าตัวเป็นแต่แซ่บซะได้ไข่เต็มท้องเลย แล้วก็ตำถั่ว อ่ะ สบายดีตอนเที่ยงเนาะ ท่านผู้ชมแล้วก็ท่านผู้เบิ่ง มื้อนี้กับพบกับข้อยอีกคนเก่าคนเดิมเพิ่มเติมคือ สิมาเฮ็ดกินมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ว่าสิ ตำหมักถั่วพี่น้องเอ้ย เก็บมาใหม่ๆแต่ปลูกเองหมักถั่วแล้วก็ทอดปลาแน่ พี่ แม่ครัวเฮา โอ้ทอดปลาก่อนพี่น้องเอ้ย งามๆเลยปลากัน ทอดใช้น้ำมันมันจัดจ้าดเลย นี่ทอดปลาเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ไข่เต็มท้องเลย กำลังตำถั่ว ใส่มักเล่น ลงไป ตามด้วย น้ำปลาเด็กแล้วก็น้ำปลาพี่น้องเอ้ย แซ่บๆมาเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านมากิน ตำมักถั่ว ทอดปลามื้อนี้พี่น้องเอ้ยอาหารดี อ่ะ มาเด้อ เอฟ ซี ทุกท่าน กินข้าวเที่ยงมื้อนี้พี่น้องเอ้ย นี่ ทอดปลา ปลาตัวเป็นแต่แซ่บซะได้ไข่เต็มท้องเลย แล้วก็ตำถั่ว ของดี ปลูกเองโอ้ผักกับกัน บ่ได้ซื้อ มีแต่แนวบ่ได้ซื้อพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเองกินเอง ข้าวบ่ายรถ ต้องว้าวลายใจห้าง อยากกินข้าว โอ้ อืมอืม ไข่เต็มท้อง กินไข่มาก่อน อืม เดี๋ยวมือแถบ อืมแซ่บ เน้นเน้นเน้น